สวัสดีวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นะครับอยู่กับเล่าก่อนเล่นนะครับวันนี้พิเศษนิดนึงนะครับเอามาฝากกันแค่ตัวเดียวนะครับเป็นเซเรียอาอิตาลีนะครับระหว่างมอนซ่านะครับวันนี้ต้องเปิดบ้านพบกับม้าลายยูเวนตุสนะครับคู่นี้จะลงเตะเวลา 2:45 นะครับทางด้านมอนซ่านะครับอาจจะหนักหน่วงไปทางเสมอซะเยอะนะครับแต่ว่าลูกทีมของทางด้านปาลาติโน่นะครับก็ไม่แพ้ใครตลอด4นัดท้ายที่ลงเตะนะครับส่วนทางด้านยูเวนตุสนะครับลูกทีมของอัลเลกีนะครับเพิ่งทำศึกดาร์บี้อิตาลีมานะครับก่อนที่จะจบลงด้วยผลเสมอนะครับตอนนี้ทางด้านยูเวนตุสนะครับลังรองจากฝูงของลีกอยู่นะครับถ้าดูจากภาพรวมนะครับขุมกำลังของมอนซ่านะครับเป็นรองแบบชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าดูจากผลงานหน้าเสือนะครับบอกได้เลยนะครับว่าคู่นี้นะครับสู้กันได้แบบสนุกอย่างแน่นอนนะครับเพราะเจ้าบ้านมอนซ่านะครับไม่แพ้ใครในบ้านมาแล้ว6นัดซ้อนนะครับชนะ1แล้วก็เสมอ5นะครับส่วนทางด้านยูเวนตุสนะครับผลงานเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมสมราคานะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับกำลังลุ้นแชมป์อยู่นะครับแต่การออกไปเยือนทีมที่แพ้ยากแบบนี้นะครับผมมองว่าไม่ง่ายอย่างแน่นอนนะครับคู่นี้ให้เลือกลองไปที่มอนซ่าได้เลยนะครับเป็นหนึ่งตัวเน้นของเล่าก่อนเล่นวันนี้นะครับขอให้โชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ